โอ้ยเดี๋ยว สวัสดีครับพบกับเชฟหมีกระทะซิ่งนะครับผม มากินยำด้วยกันนะครับยำ อย่างแซ่บทำเองนะครับผมยำทะเล <laughs> ว่าอะไรสดถอยอีกไม่เห็น ถอยอีกนิดนึงถอยอีกนิดนึงโอเค ยำทะเลนะครับผมทุกท่าน ปลาหมึกยั่วๆนะครับผม
กุ้ง
กุ้งเหรอเมื่อกี้กุ้ง <laughs> อร่อยอร่อย อร่อยนะครับผม อร่อยมาก กินกันสองคนนะครับผม
ไม่รู้ไปไหนหมด
ยำทะเลนะครับผมสูตรควานหมีกระทะซิ่ง อร่อยมาก เต็มปากเต็มคำนะครับผม เส้นนะครับเส้น
แซ่บบอแซ่บครับผมอร่อยมากๆเลยครับ
แซ่บบอวุ้แซ่บหลายแม่ผ้า แซ่บมากเลยครับผมคุณแม่ มาทานด้วยกันนะครับผมคุณแม่ทานด้วยกันนะครับผม รสจัดจ้านมากนะครับผมรสจัดจ้านมาก เนี่ย โอ้โห
<laughs> คางรั่ว
คุณยายกับคุณตาไม่กินด้วยเหรอไม่กินนะครับผมพ่อกินแล้ว น้องควานเสียวฟันไหมคุณแม่ เกิดอาการเสียวฟันนะครับผม เสียวฟันซีกเดียวอะ หอมเยอะมากกินไม่ไหว ก็คนไม่หอมก็ต้องใส่หอมเยอะๆสิครับ <laughs> เนาะแม่ผ้าเนาะบ่มีคนหอมก็ต้องใส่หอมหลายๆตัว <laughs> ใส่ถั่วดินด้วยนะครับผมแม่พา ใส่ถั่วดินน้ำโอ้ยแซ่บครับ รสชาติแบบนิ่มๆเลยนะครับผม ที่บ้านก็ชอบ กินอร่อยจ้าครับอร่อยนะครับผม เหมือนแบบใครที่ชอบทานอาหารรสจัดก็ต้องเป็นยำแหละนะครับผมต้องเป็นยำแหละครับผมอาหารรสจัดนะครับผม ก็ต้องเป็นยำเลยแหละอาหารรสจัดนะครับผม อร่อยอร่อย ยังไม่วางช้อนเลยคุณแม่